สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำหลังเกมลอสแอนเจลิสเลเกอร์นะครับ เกมเมื่อวานเนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์เจอกับ Portland Trail Blazers นะครับ ซึ่ง เขาก็บอกแล้วว่าเกมนี้สิ่งที่เลเกอร์ต้องทำนะก็คือ 1 เน้นไปเลยที่ anthonydavis วงในได้เปรียบนะครับ แล้วก็เน้นเกม 3 แต้ม แล้วก็ลด turnover นิดหน่อยเลเกอร์ก็จะได้เปรียบในเกมนี้นะครับ ซึ่งเปิดเกมมาเนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์ทำตาม game plan ทุกอย่างนะครับ เริ่มจากการเจาะวงใน มีเรบอนตะลุยวงในมันมีจุดเปลี่ยน 1 จุดนะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ในเกมเมื่อวานเนี่ยเขามีการขยับตัวผู้เล่นตัวจริงนิดนึง เขาได้มีการลองเอารุยฮาชิมุระมาเป็นตัวจริง คู่กับดีโลออสตินลีฟรุยฮาชิมุระเรบอนแล้วก็ AD นะครับ ซึ่งเปิดเกมมาเนี่ยฝั่งลุยฮาชิมุระก็โกยแต้มเป็นกอบเป็นกำเขามีการยิงที่ดี เขามีการยิงระยะไกลระยะกลางที่ดี เก็บไป 6 คะแนนใน quarter แรก แล้วก็เรบอนกับเดวิดถลุงวงในไปอีกคนละ 8 คะแนน เปิด quarter แรกมาเนี่ยเลเกอร์นำไปก่อน 36-31 เราก็คิดว่าเฮ้ยเกมนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เข้าสู่ quarter ที่ 2 นะครับ quarter ที่ 2 เนี่ยฝั่งดีแอนเจโล รัสเซลเล่นได้ดีมาก วันนี้การยิง 3 คะแนนดูมั่นใจการเข้าไปวางที่ห่วงทำได้ดี เขาเก็บไป 9 คะแนน แล้วออสตินลีฟเนี่ยเสริมไปอีก 6 คะแนน แล้วก็เป็น quarter ที่เลเกอร์เล่นได้ดีกว่าฝั่งเทรลเบลเซอร์เนี่ยแบบโอ้โหรวนไปหมดเลยทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยเลเกอร์นำไปก่อน 67-54 อันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้น่าจะสบายแล้วแหละ แต่อีกใจนึงเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยหรือมันอาจจะเป็นแบบวันก่อนที่เจอบรุกลินเน็ตเนอะซึ่งเปิด quarter 3 มาดีโลยังคงฟอร์มเก่งอย่างต่อเนื่อง โกยแต้มอยู่คนเดียวทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งข้าม กดไปอีก 13 คะแนนทำให้เลเกอร์ใน quarter ที่ 3 เนี่ยนำห่าง 103-87 แล้วก็ quarter สุดท้ายเลบอนมาถลุง แล้วก็ดีโลมาถลุงนำห่างที่สุดในเกม 27 คะแนน จบเกมเลเกอร์ชนะสบายที่ 134-110 นะครับ เป็นเกมที่ภาพรวมเนี่ย ไม่ยากเลย เป็นเกมที่ run ไปตามเกมแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้ปล่อยของเมื่อดีโลยกระดับเป็น 30 กว่าคะแนนเรบอนกับ AD ก็สบาย แล้วก็มีออสตินลีฟคอยสนับสนุนนะ ถือว่าเป็นเกมที่ดีของลอสแอนเจลิสเลเกอร์สถิติหลังเกมที่น่าสนใจเนี่ย หลังเกมเนี่ย turnover เนี่ยพอๆกัน turnover 12 ครั้งเท่ากัน แต่ว่าฝั่งพอร์ตแลนด์เนี่ยเสียแต้มไป 23 คะแนนจากการ turnover นะ แล้วก็เกม fast break วันนี้เลเกอร์ทำได้ดีมากโกยไป 35 คะแนน พอร์ตแลนด์ได้ 8 คะแนน เกมวงในเลเกอร์ได้ไป 60 คะแนน พอร์ตแลนด์ได้ไป 58 คะแนน สถิติโดยรวมเนี่ยเกมนี้เลเกอร์ fast break ดีมาก แล้วก็ second chance ดีเป็นเกมแรก ๆ ของตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมีประมาณไม่ถึง 10 เกมหรอกเกมนี้ second chance ดีกว่ามี 18 คะแนน ฝั่งพอร์ตแลนด์เนี่ยได้ไป 15 คะแนน เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมกันดีกว่า ประเด็นแรกนะครับ คนที่เป็น Man of the Match หรือว่าผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเกมนี้เนี่ย นั่นคือ D'Angelo Russell D'Angelo Russell วันนี้กดไป 34 คะแนน 8 แอสซิสต์แล้วก็มี 2 บล็อก ไม่มี turnover เลย ข้อดีของดีโลเนี่ยเป็นคน turnover น้อยนะ เขาจัด 3 คะแนนไป 6 เม็ด field goal 54%แล้วก็ field goal โดยรวมเนี่ย 14 ครั้ง ยิงลงไป 14 ครั้ง field goal 66%ก็เมื่อวานเนี่ยดาวินแฮมเขาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าตั้งแต่ดีโลย้ายกลับมาสู่เลเกอร์เนี่ย นี่คือเกมที่ดีที่สุดของดีโลตั้งแต่เขาเห็นมา ก็โอ้โห ผมมองว่าดีโลเนี่ยถ้าเขาอยู่ในมาตรฐานในความมั่นใจของเขาเนี่ยเขาเคยเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์เขาเป็น ผู้เล่นระดับออลสตาร์เขาเป็นผู้เล่นแบบเหมือนดาวรุ่งเมกาติดทีมชาติแต่เด็ก แล้วก็ไปอยู่ในโครงการแบบนั้นน่ะมันถูกปั้นมาแต่เด็กอ่ะ เรารู้เลยว่าดีโลเนี่ยก็เป็นของจริงแหละ แต่ว่ามันเหมือนมีบุคลิกบางอย่างที่มันขึ้นขึ้นลงลงซึ่งเดือนมกราเนี่ยเหมือน 5 เกมหลังสุดค่าเฉลี่ยประมาณ 26-27 คะแนนนะ เห็นผ่านๆตาเนี่ยแต่คะแนนแถวๆนี้แหละ 5 เกมหลังสุดประมาณ 26-27 คะแนนโดยเฉลี่ย ก็ถือว่าสถิติดีมาก ตอนนี้ ดีโลเนี่ย วันนี้เอาวันนี้ก่อนนะ วันนี้คือยอดเยี่ยมมากเล่นได้ดีทั้ง quarter 1 2 3เนี่ยเล่นได้ดีหมด แล้วก็ที่มันชนะขาดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเพราะเป็นดีโลแล้วก็เป็นเกมที่มีไฮไลท์เยอะ อีกหนึ่งประเด็นคือตอนนี้พอเขาเล่นดีเนี่ยเขาก็มีมูลค่าพุ่งปี๊ดขึ้นมา ข่าวลือเนี่ยหนักมากๆว่าเลเกอร์เนี่ยอาจจะต้องการเทรดดีโลเพื่ออัปเกรดทีม จะไปเอาอย่างเมื่อคืนที่อัปเดตกันไปในไลฟ์สดนะ ก็จะเป็นเดชอนเต้เมเล่หรือคลินคาเปล่าของแอตแลนตาฮอคเพราะว่าเขามองว่า ข่าวล่าสุดเนี่ยคือแอตแลนตาฮอคเนี่ยน่าจะ push น่าจะส่งคินเอ้ยน่าจะส่งเดชอนเต้เมเล่เนี่ยลงตลาดนี้แน่นอน แต่จะไปที่ไหน ตอนนี้มีประมาณ 2-3 ทางเลือกอยู่เลเกอร์ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนั้น ซึ่ง ตอนแรกอะมิติเรามองอะเราก็คิดว่าเดชอนเต้เมเล่ก็น่าสนใจ เพราะว่าตอนปีมันเป็นออลสตาร์เนี่ย ที่มันเล่นกับสเปอร์จนติดออลสตาร์มันมี skill 1-1ที่ดี มันมีเกมรับที่แน่น มันน่าจะช่วยเล่นเกมรับได้ แล้วก็ถือบอลจ่ายบอลก็เป็น point guard ระดับ top 1คนอะไรเงี้ย แต่ว่ามานั่งคิดเรื่อง 3 คะแนน แล้วก็ถ้าต้องมีบอลในมือเยอะๆ ก็อาจจะทับกับเรบอนก็ ต้องมาดูอ่ะ จริงๆผมเป็นสายที่แบบ ตามอย่างเดียวตามแล้วก็เชื่อว่าสโมสรตัดสินใจทางไหนก็เชียร์ไปแบบนั้น เพราะมันเป็นทีมเชียร์เนอะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันแต่ว่าลึกๆลึกๆแล้วเนี่ยก็ เสียดายมากกว่า ผมรู้สึกว่าดีโลเนี่ย ถ้าเล่าเนี่ยตอนเด็กเนี่ยผมจะเฉยๆกับเขานะ ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาจะดื้อๆหน่อย แต่พอเขาออกไปแล้วก็ไปเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นเนี่ย พอกลับมารอบนี้เขาดูมีความรักสโมสร มีความโตขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนตัวเนี่ย ชอบผู้เล่นที่เหมือนเรา draft มาแล้วมันมี story ผูกกับทีมอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันจำเป็นต้องปล่อยจริงๆมันก็ พูดยากเหมือนกันแต่ก็เสียดายแหละถ้ามันจะต้องไปจริงๆนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยก็จริงๆจะเอาเรื่อง DLO ที่เทรดเนี่ยมาอยู่ในประเด็นที่2เนี่ยแหละแต่ว่าเอาพูดรวมกัน1ไปแล้วแล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยเกมนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะที่เขาเอาลุยไฮชิมุระขึ้นมาเป็นตัวจริงแล้วก็แคมริชดิตกับแวนโดก็ตกเป็นตัวสำรองผมมองว่านี่คือข้อดีของการที่มีผู้เล่นในตำแหน่งนั้นหลายต่อหลายคนมันทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเค้นฟอร์มแข่งกันถ้าใครดูเกมเมื่อวานเนี่ยจะเห็นนะว่าเฮ้ยลุยเป็นตัวจริงก็ไม่ขัดเขินเว้ยแล้วก็พอดูตัวสำรองเนี่ยช่วงนี้แวนโดเนี่ยที่แบบเป็นบ่อในเกมลุกเริ่มจะขุนเกมลุกขึ้นมาเริ่มจะมีมิติในเกมลุกมากขึ้นแคมริชดิตเจ็บเข่าไปจนเสียตำแหน่งตัวจริงเมื่อวานก็กลับมาเฉิดฉายข้ามใน Euro step ทำจังหวะ ผมมองว่าการที่มีตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมีผู้เล่นมาตรฐานสูง3คนเนี่ยมันเป็นการแข่งขันไม่ในตัวเลยแหละแล้วก็เนี่ยมันเลยคิดกลับกันว่าถ้าเกฟวินเซนต์ไม่เจ็บเนี่ยในตำแหน่งการ์ดของเราเนี่ยมันจะต้องแข่งกันเพื่อมีผลงานที่ดีอ่ะผมมองว่าเกฟเนี่ยก็น่าเสียดายที่เขายังไม่สามารถลงเล่นได้ก็หวังว่าจะกลับมาในเร็ววันส่วนฝั่งลุยไฮชิมุระรอบนี้ได้เป็นตัวจริงเนี่ยเชื่อว่าเขาน่าจะยึดตรงนี้ยาวๆถ้าไม่โดนเทรดนะ ประเด็นที่3นะครับพูดถึงหนึ่งในดาวรุ่งที่ทุกคนจับตามองนะครับนั่นคือสกู๊ตเฮนเดอร์สันสกู๊ตเฮนเดอร์สันเนี่ยเมื่อวานมี4คะแนนมี3 turnover มี2 assist โอ้โหเป็น draft ระดับ top มีผลงานแค่นี้แต้มกับ turnover แทบจะเท่ากัน field goal โดยรวมยิง6ลง1 field goal 16% ไม่ได้เลยนะ คือถ้าดูสถิติทุกอย่างเนี่ยคือเจ๊งเลยอะแต่ว่าถ้าดูเกมจริงๆอะคุณจะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อมันเกิดอะไรกับสกู๊ตนะสกู๊ตเนี่ย ความต่างของสกู๊ตกับเชดโฮมเกนกับวิกเตอร์เวมบันยาม่าหรือ ปอสเซมสกี้ก็ได้ผมมองว่าบทบาทในทีมพอร์ตแลนด์เนี่ยเป็นทีมสร้างใหม่จริงเราเนี่ยจินตนาการว่าปล่อยลิลาดไปแล้วสกู๊ตมาแทนลิลาดแล้วก็ได้เล่นเยอะแต่จะเห็นได้ว่าเขาได้ยิงต่อเกมเนี่ย6ครั้งเท่านั้นเองบทบาทของผู้เล่นที่มันโดดเด่นเนี่ยมันจะไปอยู่ที่แอนโทนีไซมอนแล้วก็มัลคอมบ็อกดอนนี่ขนาดเมื่อวานไม่มีชาดอนชาร์ปนะแล้วก็มีเจเรมี่แกนพวกนี้ยิง15ครั้งขึ้นหมดเลยถ้ามีชาดอนชาร์ปขึ้นมาอีกคนนึงเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามือหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไซมอนมือ2อาจจะเป็นมัลคอมบ็อกดอนเจเรมี่แกนชาดอนชาร์ป แล้วกว่าไอ้สกูตเฮนเดอร์สันจะได้โอกาสเล่นเนี่ยมันตกไปเป็นมือ5มันไม่ได้มีโอกาสได้แบบ control เกมสร้างสรรค์เกมผมรู้สึกว่า ตอนผมทำประวัติเขาอะผมคิดว่าเขาเนี่ยถูก draft เข้ามาเพราะว่าจะเป็นอนาคตของทีมได้เล่นเยอะๆได้ถือบอลเยอะๆได้ลองผิดลองถูกเยอะๆซึ่ง ตอนนี้สกูตเหมือนโอกาสได้ลองเนี่ยมันเท่าที่ผมดูในเกมนี้นะไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มันเป็นไงนะผมมองว่าเกมนี้มันโอกาสให้เขาเติบโตมันน้อยมากๆแล้วมันก็ เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมเป็น draft อันดับที่3จริงแต่ว่าทำไมผลงานมันถึงกระลองป้องแป้งอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้มันทับกันหมดไซมอนก็ต้องการบอลเดี๋ยวชาดอนชาร์ปมาก็เป็นตัวทำอีก เกิดยากจริงๆนะสกูตเฮนเดอร์สันเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่จริงๆเมื่อวานที่ดูเขาเล่นน่ะ speed การชนะ1ต่อ1ดี skill ก็ดีจังหวะจบก็ใช้ได้แต่ว่ามันไม่ลงเท่านั้นเองยังมีอนาคตนะสำหรับผมเนี่ยสำหรับสกูตนะแต่ว่าต้องดูว่าทีมเนี่ยจะไปต่อยังไงกับทีมนี้แล้วจะแบ่งบทบาทยังไงนะครับประเด็นที่4ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ชม DLO ไปแล้วเมื่อวาน LeBronJames ก็เล่นได้ดีมี28คะแนน5 assist แต่ว่า เหมือนจะเจ็บเข่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไม่ได้แล้วก็เดวิดตามมาตรฐาน14คะแนน14 rebound นะครับออสตินลีฟสนับสนุนไปอีก15คะแนนลุยฮาชิมุระเป็นตัวจริงได้ไป9คะแนนไม่แย่เลยนะแล้วก็กลายเป็นว่าตัวสำรองอย่างแคมริชดิตต้องเล่นฟอร์มมาเป็น10คะแนนแวนโด4คะแนนแม็กคริสตี้4คะแนนคริสเตียนวูด4คะแนนจริงๆเนี่ย ลอสแอนเจลิสเลเกอร์พอเข้าชุดนี้แล้วเนี่ยแล้วตัวที่มันหายเจ็บกลับมาเนี่ยมันช่วยกันหมุนเวียน rotate ได้ดีขึ้นเนี่ยตอนนี้ก็กำลังทรงสวยนะแต่ว่าถ้า trade จริงเนี่ยก็ต้องมาลุ้นแหละว่า trade แล้วหน้าตาทีมจะเป็นยังไง คนที่มันหลุด line-up ไปแล้วจริงๆเนี่ยตอนนี้มันเป็นแจ็คสันเฮแจ็คสันเฮเนี่ยหลุดแน่ๆละแต่ไม่แน่ใจว่ามัน trade ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับส่วนฝั่งสุดท้ายแล้วประเด็นสุดท้ายประเด็นที่5นะครับฝั่ง Portland Trail Blazers เมื่อวานคนที่เล่นได้เข้าตาสุดๆเลยคือมัลคอมบ็อกดอนมัลคอมบ็อกดอนเนี่ยมี23คะแนน9 assist เด่นมากคือผมมองว่ามัลคอมบ็อกดอนเนี่ยเหมือนเล่นเรียกราคาเลยว่าแบบ ใครอยากลุ้นแชมป์เนี่ยช่วยเอาเขาไปเป็น sixth man ซะหน่อยน่าจะช่วยคุณได้มัลคอมบ็อกดอนเมื่อวานยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็แอนโทนีไซมอนเมื่อวานมี19คะแนนมี3 assist ก็ถือว่าใช้ได้นะเอตัน ไม่มีอะไรเลย คือเอตันเนี่ยคือเป็นหนึ่งใน draft ใน trade ที่ trade มาแล้วผิดหวังมากๆมี6คะแนนมี3 rebound แล้วก็ฟาวเร็วอีกส่วนเจอร์มี่แกนก็ตามมาตรฐานเขาจะอยู่แถวเนี้ย15 16 17คะแนนเมื่อวานมี17คะแนนก็ภาพรวมถือว่าพอร์ตแลนด์เนี่ยยังทำทีมไปต่อได้ในอนาคตแต่ว่า คือ ผมรู้สึก สงสารสกูตนี่แหละสกูตเหมือนมาชนกับพี่ๆเนี่ยบทบาทมันก็เลยน้อยอันนี้เป็นเรื่องที่ผมเห็นใจส่วนตัวนะเดี๋ยวมาดูว่าเกมหน้าเป็นยังไงต่อตอนนี้อัปเดตนิดนึงลอสแอนเจลิสเลเกอร์ก็ก้าวขึ้นมาอยู่ในอันดับที่9ก็จี้ตูดอันดับ7อันดับ8แค่เกม2เกมเท่านั้นก็ถ้ายัง keep momentum ที่ดีอย่างนี้ได้ต่อเนื่องเนี่ยก็พื้นที่ Play in Play off เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะก็ลุ้นกันต่อไปก็ขอโทษด้วยคนที่มาตาม inbox มีคนมาตามเต็มเลยว่าแบบพี่ทำคลิปหน่อยก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาไปวันอาทิตย์เนอะก็ไปดูบาสไทยแล้วก็อินก็เลยทำบาสไทยยาวมา 2 วันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะกลับมาเนี่ยแหละหลังวันนี้ก็น่าจะเข้าล็อกเดิมได้แล้วเหมือนมันรวนเวลาบาสไทยไปเพราะว่าไปตัดคลิปดูบาสอยู่แบบ 6-7 ชั่วโมงมันเลยทำให้ล็อกในแต่ละวันมันรวนไปนิดนึงเดี๋ยวกลับมาเข้าล็อกละสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วจ้าสวัสดีจ้า